ทุกคนสวัสดีครับนะวันนี้ก็เป็นผมที่จะเข้าไปดูปอสนต้นนะครับทุกคนนะไปดูว่า ก่อนที่เราจะออกเดินทางครับ สภาพเป็นแบบนี้นะ ตอนกลับสภาพจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆทุกคนครับเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวไปถึงข้างในแล้วจะถ่ายมาให้ดูครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเรือปีล็อกคี่นะครับทุกคนนะครับปีล็อกคี่นี่อยู่ที่ไหนก็ยังไม่เคยไปนะเดี๋ยวว่างๆเราจะไปเที่ยวปีล็อกคี่ครับทุกคน นี่ก็เป็นเรือเต็มละ เรือนี่ก็คือเหมือนกับเรือรถบัสเราอะพี่เนาะ นี่ครับรถบัสเต็มแล้วก็จะออกแล้วครับทุกคน แล้วเราก็จะเข้าไปฝั่งทางนู้นนั่งเรือประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งครับทุกคนนะไม่มีสัญญาณด้วยครับ ใช่ไหมยาย โหนี่ก็ยายเป็นคนที่ไหนเนี่ย ปอสำต้นใช่ไหมครับนี่ครับเราก็คือจะไปที่ปอสำต้นกับยายนี่เลยใช่ไหม โอเค ยายอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
คนเดียวที่
โอ้โหอยู่คนเดียวยังโสดอยู่นะ เอาไม่โสดแล้วใช่ไหมโอเคครับไม่ได้โสดนะครับทุกคนนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะปอสำต้นบ้านยายเนาะไปดูว่าหมู่บ้านจะเป็นยังไงถนนจะเป็นยังไงเนาะ ว่าคนนี้เขาอยู่กันยังไงครับเพื่อนๆทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ไปนี่ครับ เราก็ยังไม่ออกครับทุกคนครับเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเนาะต้องขึ้นเรือไปครับทุกคนดูนะ มอเตอร์ไซค์2คันกับเรือ1ลำนะจะไปกันยังไงทุกคนตอนนี้คนก็แน่นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะว่าจะขึ้นไปยังไงครับ ตอนนี้เราก็
ไอ้พักแฟนเนี่ยมันไปไหนไม่รู้
นี่ครับเปิดประทุนได้ด้วยครับ นี่ครับ สุดๆเลยเดี๋ยวไปดูกันนะที่การเอารถขึ้นไปนั่งบนเรือครับเพื่อนๆทุกคนนะว่าจะเป็นยังไงครับนี่ก็พี่คนนี้ก็ นี่ครับนะครับไปดูนะครับ มาดูวิธีการเอาเรือขึ้นรถนะครับ
ดูวิธีการเอาเรือขึ้นรถนะครับ
ผู้หญิงยิงเรือนะครับแต่นี้ผู้ชายยิงเรือนะครับ มาดูนะ นี่ก็โหได้เวลาเรือออกเดินทางครับทุกคนครับ ว้า รออยู่ประมาณเกือบ5 ชั่วโมงจริงครับทุกคนครับป้าพี่ๆเขาก็หลับไปหลายตื่นครับทุกคนครับนี่ครับ พี่ๆเขาว่าไปนั่งครับตอนนี้เรือเมย์เนี่ยมันนั่งเต็มเลยครับทุกคนครับ ไป เราก็ออกเดินทางครับ โอเคโหบรรยากาศสวยเกิน
น้ำไม่จับมา
นานาอยู่ที่นี่เหรอ
บนนู้นนี่
อ๋อนี่ครับนี่ก็คือกัปตันเรือครับ ผู้ชำนาญนะครับทุกคนนะ นี่ครับดูจากการโบกแล้วก็รู้แล้วครับว่าขนาดไหนครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวกด
เอ๊ะตอนนี้ถึงแล้วคนเดี๋ยวเอารถลงจากเรือนะแล้วก็ต้องขึ้นไปยังนู่นนะพลสุดยอดมากครับนะเดี๋ยวดูวิธีการลงเรือนะต้องขอบคุณพี่ๆก่อนนะทุกคน
ตรงนี้ออกไปได้เหรอ
ฮะ
ตรงนี้ออกไปเหรอ
พรุ่งนี้ออก
เดี๋ยวไป
หนึ่งครับ ได้พี่ไป หนึ่งครับ
ดูท่อดิ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับทุกคนนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆขอบคุณทุกคนนะ
ลองฟังเสียงนก
เสียงไม่ดังกันดิพี่โอเคเดี๋ยวต้องจ่ายค่าเรือ โอเคทุกคน เราก็ ได้ครึ่งทางก็ล้มทุกคนนะเพราะว่าเสบียงเยอะครับทุกคน นี่ครับดูสภาพรถนี่ครับทุกคน สุดยอดครับทุกคน โอ้โหมันลื่นนะนี่ครับ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางครับทุกคนนะดูสภาพดิครับไปทางนี้แล้วนะ แล้วไปดูว่าสุดทางสภาพรถจะเป็นยังไงผมจะเป็นยังไงทุกคนนะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe มานพchannel ครับทุกคนไม่รับมันเนี่ยมันต้องเดินขึ้นไปเป็น10กิโลเนาะเป็นวันนะครับทุกคนนะก็เลยช่วยน้องไมค์คนครับก็เลยหนักครับทุกคนนะเละไปแล้วครับทุกคนโอเคไปกันต่อ นี่ก็ถึงจนได้ครับทุกคนครับหลังจากโอ้โหเห็นไหมรอเรือก็ทั้งวันแล้วเจอพายุเจอฝนครับทุกคน ขับวิบากมาก็ล้มไปหนึ่งทีครับทุกคนครับโอ้โหนะครับเพราะว่ามาถึงแล้วทุกคนนั้นที่นี่คือปอสามต้นนะครับทุกคนนะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขากับธรรมชาติมากๆครับทุกคนครับเห็นไหมครับนี่ครับ จะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นบ้านแบบธรรมชาติมากครับทุกคนนี่ครับ ถึงแล้วครับทุกคนนะ ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะนี่ก็คือพามาดูว่าเป็นแบบหมู่บ้านแบบธรรมชาติสุดๆครับนี่ครับ เป็นบ้านทรงยาวๆนะเพราะว่าไม่อยู่บ้านเนาะก็เลยเอาบันไดขึ้นไปครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าจะเอาขึ้นก็คือเอาบันไดลงเนาะเหมือนลิฟต์เลยครับทุกคนครับนี่ครับผมก็มากับน้องเขานะครับทุกคน <coughs> ก็เลย ให้น้องเขาช่วยถ่ายได้นิดหน่อยครับทุกคนครับโหลำบากมากครับเพราะคนเดียวก็รถก็ขับยากครับทุกคนนี่ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูพวกบ้านหรือว่าอะไรอะไรติดตามต่อไปนะทุกคนนะโอเคครับ